かすかな声も言葉にさえならない叫びも全てを必ず見つ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง จี จี วอกโกทีวีด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Fractured Daydream ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับช่วง จี จี รีวิวตัว เอฟ ดี นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ แปด แล้วนะครับอ่า ก็เรากลับมาอีกครั้งสำหรับการรีวิวตัวละครของ Sword Art Online Fractured Daydream นั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับ ทางเราได้ทำการรีวิวตัวละครใหม่ที่อยู่ใน ดี แอล ซี ซีซั่นที่ สาม นั่นก็คือซาจิ and ฟิเลียจังนั่นเองนะครับอ่า ก็เป็นสองตัวละครที่ถือว่าทำมาดีใช้ได้โดยเฉพาะซาจิที่แบบเป็นตัวละครที่แบบเฮ้ยเป็นตัวละครที่ดีเกินคาดน่าดูนะ มันเป็นทั้งตัวโจมตีและ support ในเวลาเดียวกัน ซึ่งแบบว้าว ทำมาโคตรดีเลยว่ะซาจิ ส่วนฟิเลียส่วนตัวผมไม่ค่อยได้หยิบมากเท่าไหร่เพราะว่าส่วนส่วนตัวใส่แล้วผมเน้นเล่นเอจิแล้วซะมากกว่า แต่ support อะผมสามารถสลับเล่นน้องยุยหรือซาจิก็ได้เลยมานะเพราะว่าส่วนตัวเรื่อง support ผมชอบซาจิมากกว่าเพราะว่า combo มันเล่นง่ายแล้วด้วยความที่ อ่า skill ติดตัวของตัว C ของซาจิเนี่ยมันเป็น healing นะฮะก็ part ที่แล้วคนดูไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรส่วนตัวก็ไม่ได้ซีเรียสกันอยู่แล้วนะครับผมเนาะก็สำหรับ part ที่แล้วประประมาณนี้แน่นอนสำหรับ part ที่ เจ็ด หรือว่าตัวละครของซาจิกับฟิเลียใครยังไม่เคยดูสำหรับการรีวิวของผมก็รบกวนช่วยฝากไปดูกันด้วยกันละกันนะครับผมเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ แปด กันแล้วนะครับผมเนาะต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับการรีวิวตัวละครรอบนี้เป็นการรีวิวในฐานะ skin นะครับต้องบอกเลยนะครับว่า skin เปลี่ยนไม่ตายเนี่ยผมไม่ได้รีวิวมานานมากนะครับผมเนาะรู้สึกว่า part ล่าสุดจะเป็นของเจ้าคิริโตะซามูไรใช่ไหมที่ผมเคยรีวิว skin เปลี่ยนไม่ตาย skin แรกในครั้งแรกในชีวิตที่แบบซื้อมาคือแบบพูดตรงๆคิดถูกนะที่แบบเออซื้อมาเลยมานี้เองนะครับผมเนาะต้องบอกเลยนะครับว่า ครั้งก่อนเรารีวิวคิริโตะใช่ไหมรอบนี้เป็นเมียของเขาที่แบบ อ่ะเราเห็น skin ของเขา เห็นแล้วแบบเฮ้ยอยากซื้อเลยเพราะว่ามันเป็น skin ของเกมเกมหนึ่งที่เรียกได้ว่าเราผูกพันกันมานานซึ่งเกมที่ว่านั่นก็คือ Sword Art Online Memory Defect ต้องบอกเลยนะครับว่าพอหลายๆคนเห็น skin นี้น่าจะแบบเฮ้ยรู้สึกว้าวนะผมเนาะซึ่ง skin ใหม่ที่เราจะมารีวิวนั่นก็คืออาซึนะชุดไอดอลสีดาวเองนะครับอ่า ก็ในที่สุดนะครับ skin ใหม่ที่ขายนั่นก็คืออาซึนะชุดไอดอลซึ่งตัวละครมีชื่อว่า Hit Idol ใช่ไหม Hit Idol for Love and อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะก็หน้าตาตัวละครประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะเพราะว่าดูจากลักษณะการแต่งตัวคือมันใช่เลยเว้ยมันใช่เลยเว้ยมันคืออาซึนะสีดาวนะครับผมในสมัยที่แบบโหยุคแรกๆนะครับผมเนาะเพราะผมเพราะผมเชื่อว่าคือถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็น skin นั้นน่าจะแบบ เฮ้ยรู้สึกแบบประทับใจที่แบบเชีย Fracture ขาย skin เอ็ม ดี นะผมเนาะซึ่งตามที่บอกครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวเจ้าอาซึนะชุดนี้กันเหตุผลที่ผมซื้อตามที่บอกครับมันเป็น skin ของ Sword Art Online Memory Defect ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังรอ skin ของชินอนกลับมาก่อนจริงๆมันเคยกลับมาแล้วแต่ว่าผมพูดกับตัวเองว่าเดี๋ยวรอ skin season หน้าก่อนเนาะว่าเออ skin season หน้าคือ skin อะไรประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเพิ่มไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการรีวิวเจ้าอาซึนะชุดไอดอลของ Memory Defect เลยก็แล้วกันนะครับว่าไม้ตายของอาซึนะจะเป็นยังไงนะครับผมเนาะก็คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับผมเนาะโอเคก่อนที่เราจะเริ่มคลิปนี้กันก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ มีการพูดผิดหรือพลาดประการใดกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยกันละกันแล้วก็ถ้าเกิดอ่าคลิปนี้เสียงเกมมากกว่าเสียงผมก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยละกันแล้วก็ระหว่างพูดถ้าเกิดลิ้นพันขออภัยด้วยกันละกันนะครับผมเนาะโอเคนั้นก็ไป let's go
絶対に勝ってみせるわ。最高のステージにしようね。
โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการรีวิวเจ้าอาซึนะชุดไอดอลเลยกันละกันนะครับว่าโดยรวมเป็นไงอ่ะเปิดมาอย่างแรกก่อนเลยคือมีคำพูดใหม่ที่แบบเฮ้ยเรามาเริ่ม stage กันดีกว่านั่นเองนะครับผมเนาะโอเค มา ทาเหมือนเดิมนะครับ โอเคคลิกขวา ปุ่ม เอฟเฟกต์ไม่มีเปลี่ยนเนาะ โอเค เดี๋ยวระหว่างเดี๋ยวระหว่างนี้รอ skill ที่หนึ่ง skill skill ไม่ตายกันดีกว่านะ มา skill ที่หนึ่งครับผม โอเค skill ที่สอง
とっておきよ。
อ่าเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับผม skill ที่สามนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเอฟเฟกต์เหมือนเดิมเลยนะครับผมเนาะก็เดี๋ยว ขอตีรอไม้ตายก่อนก็แล้วกันนะ โอเค เอาตรงๆส่วนตัวผมเหตุผลที่ผมซื้อมาก็นั่นแหละ skin มันสวยแล้วก็ด้วยความที่มันเป็น เอ็ม ดี เนาะแต่แบบถ้าพูดถึงสาย fighter คือแบบเต็มที่นะผมเล่นแต่คีโตะวะ เออแต่พอผมซื้อ skin มาซื้อ skin อาซึนะมาเอาจริงๆมันมันมันก็ต้องเล่นนะเนาะ เออแต่ไม่รู้ว่าผมต้องผมต้องจัดแจงไงดีคือถ้าเกิดเล่นอาซึนะที่แบบต้องจัดเซตอุปกรณ์ใหม่ทุกอย่างเลยนะ คืออย่างของคีโตะอุปกรณ์มัน full แล้วแต่แบบแต่กับการอาซึนะคือแบบ ของไม่ full เลยอะ <laughs> fighter เล่นแค่เล่นแต่คิริโตะคนเดียวอะเนาะ เออ มาเดี๋ยวเวลาไม่ตายกันแล้วนะครับว่าสำหรับถ้าไม่ตายนั้นแอนิเมชันเป็นไงนะครับเดี๋ยวดูพร้อมๆกันเลยส่วนตัวนะผมไม่เคยเห็นแอนิเมชันอาซึนะเลยนะก็ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมเนาะสาม สอง หนึ่งไป
とっておきを見せてあげる。ときめきをあげるよ。
เฮ้ย โอ้ย
とっておきを見せてあげる。ときめきをあげるよ。
เฮ้ย โอ้ย อ๋อเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากการโจมตีตรงเป็นโจมตีระยะกว้างนะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการรีวิว skin ของอาซึนะชุดไอดอลหุยไม่ตายโคตรสวย ไม่ตายโคตรสวยโคตรดี นะครับสมกับ ราคาจริงก็ส่วนตัวผมชอบถือกระทามากเลยอะถือกระทาแล้วแบบทำท่าจูแบบเอ้ยท่าโคตรสวยเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิว skin ของอาซึนะชุดไอดอลจาก Sword Art Online Memory Reflect นะฮะก็บอกหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปนี้กันนะครับผมเนาะก็ ชัดเจนกันแล้วนะเป็นการโจมตีแบบระยะกว้างนะจ๊ะเป็นการเป็นเป็นจากการโจมตีที่อ่าวิ่ง แทงตรงเป็นเป็นโจมตีระยะกว้างแทนนั่นเองนะครับโอเคงั้นไปแล้วผมบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่ารีวิวตัวรอบหน้าจะเป็นไรเพอเพอนะคลิปหน้าอาจจะเป็นการรีวิวตัวละครของอลิสยูทัลลิงกับมิโตะแทนนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคไปละ บ๊ายบายครับผมขออภัยที่คลิปนี้สั้นหน่อยแล้วกันแต่ก็อ่ะกำลังดีกำลังดีไปแล้วผมบ๊ายบายครับ